ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันครับที่เรียกได้ว่าชายแดนทะลักเขมรลุกฮือซึ่งโดรนนั้นบุกไทยวันเดียวถึงห้าสิบแปดลำตลอดหลายพื้นที่และตลอดแนวชายแดนกันเลยทีเดียวพร้อมกับอัปเดตฝั่งของเขมรทั้งบ้านหนองจานและก็ฮุนเซนเนี่ยเรียกได้ว่าวิกฤตหนักเลยครับมีการประท้วงอดอยากมากมายถึง สี่พัน คนพร้อมกับต่อเนื่องยาวนานถึงสามวันติดต่อกันส่วนบริบ้านหนองจานเองครับตอนนี้ก็ยังต้องบอกว่าเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพราะคล้ายกับว่าเขมรนั้นกำลังจะสร้างภาพให้เกิดความรุนแรงจากฝั่งไทยเราโดยเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับมาเริ่มจากสถานการณ์กองทัพภาคที่สองกันก่อนซึ่งก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้เหมือนจะเงียบแต่สุดท้ายเนี่ยก็กลับมาพุ่งอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองเองครับก็ได้สรุปสถานการณ์แนวชายแดนไทยกัมพูชาออกมาเป็นที่เรียบร้อยประจำวันที่สามตุลาคมกลายเป็นว่าสถานการณ์โดยรวมตอนนี้ครับมีการตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาโดยตรวจพบโดรนบริเวณพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์สิบสองลำอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อีกสองลำครับพื้นที่ภูผีหนึ่งลำพื้นที่โดนตวนหนึ่งลำพื้นที่ภูมะเขือสิบสี่ลำพื้นที่พลานหินแปดก้อนหนึ่งลำพื้นที่ปราสาทพระวิหารอีกห้าลำพื้นที่ปราสาทตาควายมากถึงยี่สิบลำและก็พื้นที่วัดหัวอ่างสามัคคีอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์อีกสองลำรวมทั้งหมดครับที่เขมรบุกล้ำดินแดนไทยเราบุกประชิดดินแดนไทยเรานั้นมากถึงห้าสิบแปดลำในวันเดียวโอ้โหถือว่าเยอะมากแล้วก็อาจจะติดอันดับต้นๆเลยกับการที่โดรนเขมรบุกมาประชิดแบบนี้ซึ่งทีแรกเนี่ยดูเหมือนจะแผ่วลงไปสำหรับการยั่วยุการก่อกวนแต่สุดท้ายแล้วครับวันนี้เราก็ยังมีการเห็นอย่างต่อเนื่องห้าสิบแปดลำไม่ใช่ธรรมดาโดยเฉพาะพื้นที่ปราสาทตาควายนั้นที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยที่กำลังทั้งสองฝ่ายนั้นตึงเข้มข้นทั้งคู่นะครับก็มีโดรนเขมรบุกประชิดมาเนี่ยยี่สิบลำกันเลยทีเดียวซึ่งตอนนี้ปัจจุบันครับฝั่งไทยเราเนี่ยก็ยังคงวางกำลังตำแหน่งที่มั่นเดิมและก็ยังติดตามความเคลื่อนไหวของเขมรครับรวมไปถึงเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์นี่ก็เป็นการอัปเดตจากกองทัพภาคที่สองที่ได้สรุปสถานการณ์ในชายแดนออกมาครับประจำวันที่สามตุลาคมส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเป็นแม่ทัพคนใหม่ของภาคที่สองเองก็ได้ออกมาชี้แจงนายกหลังจากลงพื้นที่แนวชายแดนไทยของเราในวันนี้ก็มีการบอกว่าปัจจุบันครับวางกำลังควบคุมระยะสำคัญที่จะได้เปรียบทางยุทธวิธีรวมไปถึงเพิ่มมาตรการเฝ้าตรวจการพร้อมกับปรับปรุงที่มั่นดัดแปลงให้แข็งแรงครับปรับปรุงเส้นทางที่มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและก็ยังปรับปรุงแผนเผชิญเหตุให้พร้อมและก็กำกับดูแลเรื่องของสวัสดิการนี่เป็นพื้นที่กองทัพภาคที่สองนะครับเป็นการอัปเดตออกมาที่ชี้แจงล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่แนวชายแดนของไทยเราซึ่งก็ต้องเฝ้าระวังกันเหมือนเดิมนะครับยังชะล่าใจกับเขมรไม่ได้เพราะอย่าลืมว่าฮุนเซนนั้นสั่งการทำได้ทุกอย่างวันไหนเราไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องรับมือแล้วนะครับเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับมาพูดถึงเรื่องปราสาทคณากันบ้างซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ครับผมก็ได้มีการบอกว่าเขมรนั้นมีการลุกล้ำปราสาทไทยเราอีกแล้วแต่โฆษกกองทัพบกเองก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของปราสาทคณาและก็ช่องรายีจังหวัดสุรินทร์ที่เหมือนกับว่าอาจจะถูกเขมรนั้นเข้าควบคุมพื้นที่ หลังจากมีการสร้างบันไดไม้ซึ่งกองทัพบกของเราครับก็ได้มีการชี้แจงออกมาว่ายังไม่ได้รับข้อมูลอาจจะต้องถามรายละเอียดในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์และก็กองทัพภาคที่สองอีกครั้งหนึ่งซึ่งหากพบว่ามีการลุกล้ำสร้างบันไดขึ้นมาจริงๆครับก็จะต้องมีการรื้อถอนออกไปถ้าเกิดเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยเราโดยมีรายงานข่าวจากในพื้นที่นะครับว่าปราสาทคณานั้นเป็นซากปราสาทขนาดเล็กตั้งอยู่บนชะง่อนผาด้านหน้ามีสระน้ำสองแห่งก็คือสระน้อยและก็หนองคนาเดิมทีเนี่ยฝั่งไทยเราไม่มีเส้นทางเข้าเลยเพราะว่าตั้งอยู่ในป่าลึกต้องใช้เวลาเดินทางเข้าถึงประมาณสามชั่วโมงส่วนฝั่งกัมพูชาครับใช้การไต่หน้าผาขึ้นมาก็ยิ่งยากกว่าเราซึ่งก่อนในปีห้าสี่นั้นไม่มีกำลังของทั้งสองฝ่ายอยู่ในพื้นที่เลยโดยทหารพรานไทยและก็ทหารกัมพูชานั้นจะเดินลาดตระเวนร่วมกันแล้วนัดไปพบกันที่ปราสาทคณาที่เป็นเหมือนจุดประสานงานในช่วงก่อนปีห้าสี่นะครับแต่ว่าหลังจากมีการปะทะกันในปีห้าสี่ทหารกัมพูชาครับเข้ามาควบคุมพื้นที่ปราสาทและก็สระน้ำทั้งสองแห่งเลยซึ่งหลังจากการปะทะกันครับทหารพรานค่ายปักธงชัยก็ได้มาลาดตระเวนที่ปราสาทคณาและในเวลานั้นเองทหารกัมพูชาก็ไม่ยอมให้ทหารพรานของเราเนี่ยเข้าไปพื้นที่ฝ่ายไทยเราเองก็จึงใช้วิธีตัดถนนเข้าไปเลยครับจนในเดือนธันวาคมปีห้าสี่ทหารไทยของเราก็ใช้กำลังผลักดันทหารกัมพูชาออกไปซึ่งตอนนั้นทางกองทัพบกบอกว่ามีฝั่งเขมรนั้นสูญเสียจากนั้นทหารพรานของเราเนี่ยก็นำกำลังไปตั้งฐานและก็ควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้นี่ก็เป็นการอัปเดตจากโฆษกกองทัพบกนะครับที่ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของปราสาทคณาต้องรอข้อมูลยืนยันอีกครั้งหนึ่งแต่ที่แน่ๆเนี่ยเชื่อเลยว่าปีห้าสี่เขมรก็ยังก่อกวนเราแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเอาล่ะมาตามต่อกันอีกเรื่องนึงครับโยกเข้ามาพื้นที่บ้านหนองจานกันบ้างนะครับที่ล่าสุดเขมรเอาอีกแล้วนำอีกแล้วครับนำคณะ ไอ โอ ที ลงพื้นที่เพื่อที่จะตั้งใจเห็นจากไทยผลักดันแต่ว่ากลายเป็นโบ๊ะแตกครับมาเสียงานมาเสียเวลาเพราะว่าไทยเราวันนี้ไม่มีปฏิบัติการเลยกับวันที่สามตุลาคมซึ่งก็เป็นกองทัพกัมพูชาแหละครับที่พาคณะสังเกตการอาเซียนชั่วคราว ไอ โอ ที เนี่ยลงพื้นที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วเพื่อที่จะมีการเข้าตรวจสอบสถานที่จริงและสังเกตการรวมถึงมีการทำบันทึกรายงานในพื้นที่ชายแดนด้วยนะครับจุดนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะมาเกินสิบครั้งได้แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นครับเขมรก็ยังไม่มีท่าทีที่จะอพยพเลยออกจากบ้านหนองจานแถมมีการขนเด็กเข้าพื้นที่นำคณะ ไอ โอ ที เข้ามาตรวจสอบหวังที่จะตบตาชาวโลกซึ่งก็คล้ายกับว่ากำลังจะสร้างให้เกิดภาพรุนแรงจากฝั่งไทยเราแล้วทางผู้นำของเขมรบ้านหนองจานหรือว่าผู้ว่าเนี่ยก็ไม่ได้มีการส่งแผนอพยพกลับมาด้วยแต่ถ้าเกิดชาวกัมพูชาเนี่ยบุกรุกแผ่นดินของไทยเราและไม่ปฏิบัติตามข้อความที่มีการปักป้ายก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามพรบคนเข้าเมืองและก็พรบป่าไม้ซึ่งตอนนี้เนี่ยอย่างพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะครับจริงๆแล้วเราก็สามารถดำเนินคดีได้เลยนะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแต่ก็ต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็มีการเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่ากองกำลังบูรพาเองจะต้องรอคำสั่งจากแม่ทัพภาคที่หนึ่งให้ดำเนินการตามกรอบอีกรอบหนึ่งนี่ก็เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่บ้านหนองจานที่เขมร เหมือนจะมีการสร้างภาพความรุนแรงเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะครับอย่างที่เห็นในภาพเลยก็คือมีทั้งเด็กมีทั้งคนพิการมีทั้งคนแก่เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้มีชายฉกรรจ์เลยโดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเขมรก็เหมือนจะเล่นบทละครตบตาชาวโลกมากยิ่งขึ้นนะครับโดยเอาตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อแล้วให้บทไทยเราเป็นผู้รุกรานแต่ว่าไทยเราก็ทำตามกรอบกฎหมายที่เรามีอยู่เพราะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นของไทยเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้เขมรก็มีทีท่าว่าเฮ้ยอยากจะคุย อาร์ บี ซี อยากจะคุย เจ บี ซี สุดท้ายคุยอะไรก็ไม่เป็นผลเลยโดยก็ต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะครับเขมรตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรแต่ที่แน่ๆผมเชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยต้องเล่นละครตบตาอย่างแน่นอนเราก็พอดูออกพอจับออกแล้วเดี๋ยวรอชมรออัปเดตกันนะครับเอาละมาตามต่อกับสถานการณ์อีกเรื่องหนึ่งความอดอยากเป็นผลแล้วเศรษฐกิจเป็นผลแล้วกับการที่เราปิดด่านล่าสุดเลยครับแรงงานเขมรหลายพันคนเนี่ยลุกฮือประท้วงโรงงานและก็รัฐบาลฮุนเซนด้วยการขอขึ้นค่าแรงและก็สวัสดิการหากว่าเมินเฉยนั้นขู่จะประท้วงไปทั่วประเทศเลยโอ้โหตอนนี้ถือว่าการปิดด่านของเรามันทำให้เศรษฐกิจของเขมรนั้นย่ำแย่แบบทันตาเห็นเลยนะครับเพราะสถานการณ์การประท้วงของแรงงานกัมพูชานั้นเนี่ยคงตึงเครียดสูงอยู่โดยล่าสุดมีผู้ประท้วงรวมตัวกันเพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญต่อเนื่องกว่า สามถึงสี่ พันคนซึ่งแรงงานเหล่านี้ครับเรียกว่ายังคงปักหลักชุมนุมและก็ปิดถนนทางหลวงหมายเลขสามบริเวณหน้าโรงงานที่จังหวัดกำปงสปือและก็มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าการจราจรบริเวณหน้าโรงงานนั้นเกิดการติดขัดอย่างหนักโดยมีรถสะสมยาวกว่าสิบกิโลเมตรแล้วการประท้วงครั้งนี้เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อเรียกร้องให้โรงงานนั้นดำเนินการแก้ปัญหาเกี่ยวกับค่าแรงกับสวัสดิการและที่สำคัญครับคือยังส่งสัญญาณเตือนไปยังโรงงานและก็รัฐบาลด้วยว่าพวกเขาเนี่ยจะทำการชักชวนแรงงานทั่วประเทศให้ลุกฮือประท้วงพร้อมกันเลยหากว่าข้อเรียกร้องและปัญหาของพวกเขาถูกเพิกเฉยโอ้โหงานนี้ฮุนเซนตายอย่างเขียดวิกฤตหนักแล้วครับถ้าเกิดมีการประท้วงกันจริงๆซึ่งโรงงานนี้เนี่ยมีพนักงานประมาณ ห้าพันสามร้อย คนซึ่งก็น่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมด้วยนะครับการที่เขมรออกมาเรียกร้องมันอาจจะเป็นต้นฉบับต้นแบบเนปาลเลยก็ได้เพราะวันนี้ไม่ใช่วันแรกครับแต่เป็นวันที่สามของงานประท้วงซึ่งเริ่มประท้วงมาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมและก็เริ่มที่จะปิดถนนทางหลวงหมายเลขสามลงไปภาคใต้ของเขมรแล้วเอายังไงก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะเป็นโมเดลแรกของเขมรหรือเปล่าหลังจากการปิดด่านของไทยเราเนี่ยมันก็สร้างผลกระทบอย่างมากต่อฮุนเซนต่อฮุนมาเน็ตและก็ต่อรัฐบาลของเขมรเองยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันนะครับทั้งพื้นที่กองทัพภาคที่สองพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งบ้านหนองจานที่ต้องรอความคืบหน้าเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย